โอ้โหดูปลาดูปลา ปลาว่ายมาเฉียดหนูโอ้ตัวใหญ่มากอะ โอ้ โห กินบีมได้เลยเนี่ยดูดิ บีมเห็นปลาปะ โอ้บีมยังทำปากโหว่เลยโอ้ตัวใหญ่มาก
อืม
ดูดิมาว่ายวนอยู่นะ โอ้ใหญ่จริงๆ
นี่ตัวไหวไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่อัปปาก้าโพธารามนะ จะพาน้องบีมมาดูปลาช่อนอเมซอนนี่ Arapaima แหละที่เขาว่ากันนะ แต่น้องบีมหลับระหว่างนั่งรถมา ป๊าป๊าก็จะถ่ายให้ดูก่อนแล้วกันนะปลาตัวใหญ่มาก ที่นี่ก็จะเป็นมีร้านอาหารด้วยนะมีตัวอัปปาก้า ส่วนตรงนี้ที่อยู่ตรงเนี้ยก็จะเป็นบ่อน้ำ มีปลา มีหงขาว ที่เห็นนะนะหงสีขาวมีหงสีดำ เดี๋ยวพาไปดูหงสีดำ หงขาวหงดำอู้ปลาตัวใหญ่มาก ดูดิน้องๆดู มันตกลงไปนี่งับเลยเนี่ย โอ้โหโห ตัวใหญ่จริงๆอะ เนี่ย เนี่ย เขากินอะไรกันนะหงหงดำงับอะไรก็รู้เส้นๆกินกัน เขากินอะไร แอบดูใหญ่ๆอะไรไม่รู้ กินอะไรไม่รู้ น้องบีมตื่นแล้ว บีมเห็นปลาเปล่าเนี่ยตัวเบลเริ่มเลยบีม เนี่ยเนี่ยบีมดูปลาดิ Arapaima
ไปวางโอ้ยคือที่แขน
ดูหน้าเด็กเพิ่งตื่นนอนกันดีกว่า <laughs> หันหน้าหนีหันหน้าหนีปลากระเบนปลากระเบน น้องๆเห็นปลากระเบนปลาริมสระโอ้ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยอะ นั่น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 ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไม่รู้หาอะไรกิน โอ้บีมดูปลากระเบนด้วยเนอะนะ นี่หงจะลงน้ำแล้วหงดำ เขามาเป็นคู่นะเขาอยู่ด้วยกันเป็นคู่ไปแล้วว่ายน้ำไปแล้ว แมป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  กินน้ำกินน้ำหิวน้ำหิวน้ำกินน้ำก่อน หงนะอันนี้หงนะไม่ใช่ห่าน โอ้โหดูปลาดูปลา ปลาว่ายมาเฉียดดูโอ้ตัวใหญ่มากอะ โอ้ โห กินบีมได้เลยเนี่ยดูดิ บีมเห็นปลาป่ะ โอ้บีมยังทำปากหว่อเลยโอ้ตัวใหญ่มาก ดูดิมาว่ายวนอยู่นะ โอ้ใหญ่จริง
ไม่ตัวไหวไหม
เนี่ย น้องบีมเขาเดินวนไปวนมาเนี่ยเพื่อเนี่ยเนี่ยมาดูเนี่ย ไข่เซอร์ไพรส์น่าจะมีเด็กมาแกะแล้วก็ทิ้งไว้แกะเอาของเล่นกับขนมไปหมดแล้ว บีมก็เดินมาดู <laughs> ยิ้มยิ้ม อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวตก ไปแกะไปแกะไปอย่างเงี้ยวนไปวนมา อย่าวิ่ง <laughs> มาดูอีกแกะ <laughs> คาใจไง
เป็นปลาไหม
มันมาแล้วนะ
ดูปลา
เด็กไหม
ปลามาวนเวียนแถวนี้นึกว่าจะให้อาหาร ไม่กินหรอกเม็ดเล็กบอกไม่อิ่ม มาแล้ว ตัวเบอเริ่มเลยดูดิ เทียบกับตัวบีม ใหญ่ไหมโอ้ ซีซี ทรายอะ เอามาถ่ายรูปให้
ถ่ายดิถ่าย
อ่ะซีซีมองกล้องหนึ่งสองสาม
ดูดิ
บีมบีม บีม
ปลาช่อนอ่ะ
สวยป่ะซีซีสวยป่ะ โอ้
ย
อ่ะมองกล้องหนึ่งสองสาม บีมนั่งนี่ดึงนั่งนี่ อ่ะแล้วบีมจะแหวนมอไซค์แล้วอือรถเตี๋ยววะบีม อ่ะจับ <laughs> อ่ะยืนแล้วไม่ต้องนั่งบีมยืนยืนไม่ต้องนั่งเอานั่งนั่ง นั่งนั่งอ่ะ หนึ่งมองไม่เห็นหน้าบีมเออเอาตรงนี้เห็นเห็นผ่านกระจก หนึ่งสองสามบีม <laughs> อ่า อ่า สวัสดีครับ ตอนนี้น้องน้องบีมก็กลับบ้านแล้วนะ หลังจากเดิน หลังจากเที่ยวดูปลาดูเป็ดจนอิ่มหนำสำราญกลับบ้านแล้ว bye bye เพื่อนๆแล้วน้องบีม
บ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ
ทางนี้ลูก
สวัสดีครับ
น้องบีมทางนี้
ไปแล้วบีม
กลับบ้านแล้วเร็ว